สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่คลองนะครับคลองน้ำกร่อยจังหวัดระยองเหมือนเดิมครับวันนี้ลุยเดี่ยวนะครับก็จะเอาเรืออลูมิเนียมเนี่ยออกตามล่าปลากระพงนะครับวันนี้จะใช้เป็นกุ้งสดนะ เอ้ยกุ้งเป็น <laughs> วันนี้เราจะใช้เป็นกุ้งเป็นนะ นะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ปลากระพงมาเชยชมหรือเปล่านะครับไปลุย let's go ไปตกปลากัน อ่ะนี่นะครับก็สายฟลูโรคาร์บอนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ซินิต เอฟ ซี นะห้าสิบปอนด์กับเบ็ด ตัวนี้น่าจะเป็นกามานะครับ นะก็อีกทรงหนึ่งก้านยาว มาใส่กุ้งกันจับกุ้งในอ่างกัน ฮึบ ไซส์สี่บาทนะครับมันจะมีเทคนิคการเกี่ยวนิดนึงนี่นะครับ เกี่ยวเข้าไปตรง ปุ๊บนี่กุ้งยังดิ้นอยู่เลยนะ นี่คือกุ้งเป็นนะครับ ปุ๊บอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็จะมี หนังยางครับ เทคนิคนี้ผม สอนไปหลายๆคลิปในการตกปลากระพงนะครับ ด้วยกุ้งเป็น ใช้หนังยางรัดตรงตุดเบ็ด แบบนี้ นี่ครับได้ละหนึ่งตัวนะครับอย่าให้เบ็ดโผล่มานะถ้าเบ็ดโผล่มานี่จะติดอุปสรรคได้นะครับ นี่โอเคลองดูครับผม อ่ะนี่นะครับ ตะกั่วก็ใส่แบบตะกั่วเบาๆนะครับน่าจะประมาณห้ากรัม นะที่ผมพันพันไปนะครับตะกั่วฟิว พันกับสายฟูโรเลยกุ้งก็จัดทรงนะครับให้มันตรงหน่อยนะครับให้ดูเหมือนธรรมชาติ อุ้ย เนี่ยทุ่นจมไปเลยอ่ะ โห ทุ่นจมเลยครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย โห ดึงแรงมาก เฮ้ยฟองอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครวะใครวะ โอ้ยใจด้วยสัตว์ อืม มาแล้วครับหนึ่งตัว โอ้โห ปลาเราอยู่นี่นี่เอง ปลาเราอยู่นี่นี่เอง โธ่ หาตั้งนาน คืนลงไปเลยจ้า นี่นะครับ Hemingway X Axis นะครับหกฟุตเก้าหนึ่งท่อนสิบสองยี่ห้า รับกะพงคลองมาหนึ่งตัวครับผมนี่ครับ ไซส์ประมาณ กิโลหนึ่งได้นะครับ นี่กะพงคลอง นะเดี๋ยวเก็บอีกครับผม สุดยอด อะไร อุ้ย ชี่เหรอวะ เออเชี่ยมันตึกนะ หืม มีปลาเล็กด้วย โอ้โหไอ้เก๋า อือหือ มาอีกตัวครับ เก๋า มาแล้วไอ้ตัวกินนี่คือตัวไอ้เก๋านี่เอง อือหือ ใช้ได้ ครับเก๋า ใส่ทอดเลย จะกลับบ้านอยู่แล้ว แล้วเนี่ย มาสองตัวแล้ว เก๋านี่เองกัดตึบตึบตึบนี่น่าจะไอ้เก๋าเนี่ยครับ เอาเยอะ เอาเยอะ เอาเยอะโดนอะไรต่อไม่รู้ครับ อืม อืม โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โหต่อละเอียดมาก ตึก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 เลยนะ